เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ วัดเขียนเขต พระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานี เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัด ประชา รัฐสร้างสุข ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง ประธานกรรมการบริหารกลาง ขับเคลื่อนโครงการวัด ประชา รัฐสร้างสุข กล่าวถวายรายงาน ภายในงานมีคณะกรรมการบริหารกลาง คณะกรรมการระดับหน ได้แก่หนกลาง หนเหนือ หนตะวันออก และหนใต้ คณะกรรมการฝ่ายวิชาการ คณะกรรมการฝ่ายยุทธศาสตร์และเครือข่าย คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร เข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีนายอินทพร จันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และนายธีรยุทธ์ สำราญทรัพย์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บรรยายเรื่อง แนวทางความร่วมมือขับเคลื่อนโครงการวัด ประชา รัฐสร้างสุขระยะที่สอง ในภาคบ่ายพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง ประธานกรรมการบริหารกลาง บรรยายเรื่อง แนวทางความร่วมมือขับเคลื่อนโครงการวัด ประชา รัฐสร้างสุข พระเดชพระคุณพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี กรรมการบริหารกลาง พระสุธีรัตนบัณฑิต กรรมการบริหารกลาง บรรยายเรื่อง แผนการและยุทธศาสตร์การดำเนินโครงการวัด ประชา รัฐสร้างสุข ภายหลังจากการบรรยายได้มีการประชุมกลุ่ม วางแผนการดำเนินโครงการวัด ประชา รัฐสร้างสุขของคณะกรรมการทุกคณะ และนำเสนอผลการประชุม เพื่อร่วมกันวางแผนปฏิบัติการให้สอดคล้องกับระเบียบมหาเถรสมาคม ว่าด้วยการดำเนินงานโครงการวัด ประชา รัฐสร้างสุขทุกมิติในระยะที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นอกจากนี้ในที่ประชุมยังมีข้อสรุปร่วมกันในการเชิญชวนเครือข่ายคณะกรรมการดำเนินงานโครงการวัด ประชา รัฐสร้างสุขทั่วประเทศ จัดกิจกรรมรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถีห้าสอหรือ Big Cleaning Day และพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญสมาธิภาวนาณวัดต่างๆทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบรมวงศานุวงศ์ลงในแผนปฏิบัติการประจำปีของโครงการอีกด้วยค่ะ
ปกติแล้วเราก็มีการประชุมกันบ่อยครั้งในส่วนภาพรวมระดับประเทศ ก็ได้รับฟังแนวคิดวิธีการ ซึ่งได้รับแนวคิดวิธีการจาก เทคนิควิธีการหลายที่ ซึ่งแต่ละที่นั้นก็มี บริบท ของแต่ละที่ เช่นภาคใต้ก็จะมีบริบทของตนเอง ในภาคตะวันออกก็จะมีบริบทของตนเอง ทั้งจำนวนวัดก็มีจำนวนมากกว่าทุกๆหน ก็มีวิธีการขับเคลื่อนงานนี้ โดยสรุปก็คือมีการขับเคลื่อนพร้อมกันทั้งประเทศ สำหรับโครงการนี้เนี่ยมันอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ กลยุทธ์วิธีการ ซึ่งแต่ละหนนั้นก็ไปดำเนินการตามแผนของตนเอง แต่เป้าหมายใหญ่ก็คือตามนโยบายที่ มหาเถรสมาคม โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์และหลวงพ่อพระธรรมรัตนภรณ์เป็นผู้วางแนวทางในการปฏิบัติอยู่แล้ว ก็คิดว่าทุกที่ทุกแห่งก็จะเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้ตั้งใจไว้ขอเจริญพร
นะครับต้องถือว่าเป็นเป็นความเมตตานะครับของคณะสงฆ์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้คณะสงฆ์จะไม่ได้เมตตาทำโครงการนะครับขับเคลื่อนโครงการเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นภารกิจ ของกระทรวงมหาดไทยเป็นภารกิจของกรมส่งเสริมท้องถิ่นและที่สำคัญก็เป็นภารกิจขององค์กรปกครองถิ่น ในการที่จะช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในการทำรุงศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ถือเป็นหน้าที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นความเมตตาจริงๆของคณะสงฆ์ที่มาร่วมขับเคลื่อน นะครับด้วยความตั้งใจจะเห็นความตั้งใจอีกอย่างหนึ่งก็คือผ่านในรูปของการออกระเบียบ ของมหาเถรสมาคมเพื่อให้มีรูปแบบมีกลไกที่ชัดเจนในการทำงานขับเคลื่อนนะเห็นเห็นว่าอันนี้เป็นความตั้งใจที่เป็นรูปธรรมที่สุด นะครับ นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่จะต้องไปร่วมกับภาคีเครือข่าย นะครับเจ็ดภาคีเครือข่ายนะครับแล้วก็อาสาสมัครต่างๆนะครับมาร่วมกันทำกิจกรรม นะครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะมีสองกิจกรรมสำคัญครับที่อยากจะให้มีในพื้นที่นะครับหนึ่งก็คืออบรมให้ความรู้ นะครับถามว่าอบรมให้ความรู้กับใครบ้างหนึ่งก็คืออบรมให้ความรู้กับบุคลากรของท้องถิ่นเองนะครับในการที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันขับเคลื่อนโครงการนี้นะครับเช่นนะครับผู้บริหารท้องถิ่นนะครับข้าราชการพนักงานนะครับผู้บริหารของสถานศึกษานะครับสองก็คือไปอบรมนะครับในส่วนของภาคประชาชนนะครับเยาวชนประชาชนต่างๆเนี่ยให้มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะมาร่วมกันขับเคลื่อนโครงการด้วยด้วยนะครับซึ่งในเรื่องกิจกรรมนี้มีเป้าหมายครับ ทางกระทรวงเองเนี่ยนะครับก็มีเป้าหมายว่าอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งปีนะครับขอให้มีกิจกรรมเหล่านี้อย่างน้อยสี่ครั้ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญเพราะฉะนั้นเราถือว่าทุกคนทุกฝ่ายมีส่วนร่วมที่จะต้องมาช่วยกันนะครับเพื่อทำให้วัดเนี่ยเป็นศูนย์กลาง นะครับเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เป็นศูนย์กลางของความร่มรื่นเป็นศูนย์กลางของการยกระดับจิตใจนะครับเพื่อมาช่วยนะครับในการที่จะให้สังคมนั้นมีความยั่งยืนนะครับเพื่อให้พระสงฆ์เองมีมีสุขภาพที่ดีนะนะครับวัดมีความมั่นคงและก็ประชาชนมีความเข้มแข็งนะครับ